เขาไม่ได้ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เขาไม่ได้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดมีข้อบังพีสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ในยากอบบทที่สี่ข้อที่สิบสามถึงสิบห้า นี่แน่ท่านที่พูดว่า วันนี้หรือพรุ่งนี้เราจะเข้าไปในเมืองนี้เมืองนั้นและจะอยู่ที่นั่นปีหนึ่งและจะค้าขายได้กำไร แต่ว่าท่านไม่รู้เรื่องของวันพรุ่งนี้ชีวิตของท่านเป็นเช่นใดเล่าท่านก็เป็นเช่นหมอกที่ปรากฏอยู่เพียงชั่วครู่แล้วก็หายไป แทนที่จะพูดเช่นนั้นท่านทั้งหลายควรพูดว่าถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดเราจะมีชีวิตอยู่และกระทำสิ่งนี้หรือสิ่งนั้น ชีวิตของคนเรามีแค่สามวันเท่านั้นนะหนึ่งเมื่อวานนี้ สองวันนี้และสามวันพรุ่งนี้ เมื่อวานนี้คืออดีตมันผ่านไปแล้ว วันพรุ่งนี้คืออนาคตไม่รู้จะมาหรือเปล่า วันนี้คือวันที่ดีที่สุดในชีวิตของเราและและที่อยากจะหนุนใจมากๆก็คือว่า วันพรุ่งนี้ไม่ได้มีจริงสำหรับทุกคนนะ วันพรุ่งนี้ไม่ได้มีจริงสำหรับทุกคนและคนที่ทุกข์ที่สุดก็คือคุณไม่ยอมทำวันนี้ของคุณให้ดีที่สุด ถ้าจะให้อินหนุนใจสุดท้ายคือ วันนี้วันที่เรายังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจอยู่ คุณอยากทำดีกับใครอะคะคุณทำวันนี้เลย คุณอยากจะบอกรักใครคุณบอกวันนี้เลย คุณอยากจะขอโทษใครคุณขอโทษวันนี้เลย คุณอยากจะขอบคุณใครคุณขอบคุณวันนี้เลย ถ้าคุณอยากรับใช้พระเจ้าให้คุณทำในวันนี้เลย เพราะไม่แน่ว่าวันพรุ่งนี้อาจจะมาไม่ถึง